จะออกอะไรนะครับแต่ เรามีสูตรเดิมสูตรตัวนี้แหละที่มันเข้าสูตรตัวนี้แหละที่มันเข้านะครับบอกว่าสายวิ่งควรดูนะสายวิ่งก็ควรจะดูไว้นะครับอ่ะเอาครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณย่านะครับที่เป็นกำลังใจครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ด้วยเดินดีมากเลยนำมาพูดคุยนำมาบอกค่อยๆบอกกันไปในส่วนของงวดต่อไปนะครับเท้าความหลังว่าเอสูตรนี้เป็นมายังไงถึงมันเข้าบ่อยถึงมันอะไรผมบอกว่าเอาปีหกห้าเป็นตัวตั้งเอาปีหกห้าเป็นตัวตั้งไปซื้อในงวดปีหกหกคือปีนี้เดี๋ยวผมขอแบบนี้นะผมทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทีนี้นะครับว่าเอ๊ะมันเข้ายังไงบอกว่าถ้าสายวิ่งจะเข้าแต่ถ้ามันบางทีเนี่ยทุกงวดมันเข้าทุกงวดนะเข้าทุกงวดงวดนี้เป็นงวดที่เก้าแล้วนะครับงวดต่อไปเนี่ยจะเป็นงวดที่สิบทำไมถึงบอกว่าอ่ะดูใหม่นะถ้าใครมีช่องก็เอาไปตามได้คือในปีหกห้าปีหกห้าเนี่ยย้ำนะฮะเอามาทบทวนใหม่ปีหกห้ายังไงฮะเอาปีหกห้าเนี่ยเอาปีหกห้านะครับตัวตัวต้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า เก้าสองนะครับเลขท้ายเลขรางวัลที่หนึ่งเป็นหนึ่งห้าผมเขียนสลับกันนะเอาล่างมาอยู่ก่อนแล้วเอาบนมาอยู่ข้างหลังนะครับคือตัวนี้จะเป็นตัวดั้งเดิมนะตัวนี้จะเป็นตัวดั้งเดิมถ้าเขียนซ้ำมันจะสกปรกนะครับเอาเขียนใหม่คือ ตัวใดตัวหนึ่งของรางของเลขรางวัลนะเลขรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะมันต้องมาตัวหนึ่งนะครับวันที่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เอาของวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาอย่างนี้นะครับมามาดูว่าข้าวไม้สองนี่มันมาตัวหนึ่งอ่าเก้ามันมาตัวหนึ่งถือว่างวดนี้น่ะมันเข้าใช่ไหมมันเข้ามันเข้าทั้งสองตัวทีนี้ก็คือวันที่ เอาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีที่แล้วปีหกห้ามาใช้กับวันที่สิบหกนะมาใช้กับวันที่สิบหก พฤษภาคม เอาบนมาล่างอ่ามาคิดง่ายว่าก็นี่ไงเนี่ยศูนย์มันมาศูนย์สามมันมาไหมไม่มาเนี่ยมันมาตัวนี้เออมันเข้าตัวนี้เดี๋ยวเขียนนะห้ามันมาตัวหนึ่งนี่แล้วก็ ห้าห้ามาตัวหนึ่งมาตรงนี้เนี่ยมันมันจะมาอย่างนี้เราใช้อย่างนี้นะเราใช้อย่างนี้นะอ่าตามที่เขาส่งคลิปมาว่าผมไปก๊อปเขา <laughs> ผมก็ยังงงอยู่อ่าเจ็ดมันมาตัวหนึ่งอ่าเจ็ดนี่เจ็ดมันมาตัวหนึ่งอ่ะมาทั้งบนทั้งล่างนะเจ็ดมันก็มาเนี่ยเห็นไหมเจ็ดมันมาอ่าแล้วงวดต่อไปเนี่ยมันมีศูนย์นี่ศูนย์ศูนย์มันมาเนี่ยนี่ศูนย์นะแล้วมีหนึ่งกับศูนย์มันต้องมาตัวหนึ่งอ่ะมีไหมหนึ่งก็มาศูนย์ก็มาใช่ไหมเนี่ยศูนย์ก็มาทีนี้ห้ากับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งห้ามันมาไหมมันมาเนี่ยเห็นไหมแปดมันไม่มานี่เห็นไหมแล้วก็ศูนย์กับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งเก้ามันมาไหมมันมาตัวนี้อ่ามันมาล่างศูนย์มาไหมมาครับมันมาสองตัวอ่ามันมาสองตัวทีนี้ งวดต่อไปก็คืออ่าศูนย์ ศูนย์กับหกมันมาต้องมาตัวหนึ่งมันมาแค่ตัวเดียวครับมาตัวเดียวหกไม่มาศูนย์กับอ่าศูนย์กับสอง ศูนย์กับสองงวดที่ผ่านมาคืองวดที่สิบหกมิถุนายนนะอ่ะ ทีนี้ศูนย์กับสอง ศูนย์กับสองมันมาไหมมันมาตัวหนึ่งสองอืมวันที่สิบหกล่าสุดนี่นะสองครับมันมาอ่ะสองมันมาแล้วก็ศูนย์มันมางวดนี้เนี่ยมันมาทั้งสองตัวผมเคยบอกว่านะที่จับให้ที่จับให้ก่อนในไลฟ์สดเอ่อในในไลฟ์สดหรือเปล่าจำไม่ได้ในไลฟ์สดใช่ไหมว่าสองถ้าสองมันมาคือมันมาสองเจ็ดเข้าไหมมันเข้าสองเจ็ดถ้าจับอย่างนี้เนี่ยโอเคอยู่จับยังไงนะครับงวดต่อไปมีแบบไหนเดี๋ยวจะจับให้เลยจะได้รู้ก่อนเดี๋ยวมีคนจะมีเดี๋ยวมีคนดราม่าพี่ก๊อฟไปอีกตายแล้ว <laughs> งวดต่อไปครับพี่นะอ่าสูตรนี้แอดคิดมาเองผมก็ได้ได้ดูไลฟ์สดขอบคุณมากพี่สุวัฒน์นะครับอ่ะงวดต่อไปครับงวดต่อไปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับนี่เดี๋ยวเขียนให้เลย ที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งกคเนาะหนึ่งกค งวดวันที่หนึ่งกคครับเอาตัวไหนครับนี่ฮะเอาตัวของวันที่สิบหกมิถุนายนสิบหกมิถุนายนเพราะสิบหกมิถุนายนของปีหกห้าอ่าระหว่างเก้ากับสอง จะมาตัวใดตัวหนึ่ง ใช่ไหมจะมาตัวไหนตัวหนึ่งนะครับจะมาตัวใดตัวหนึ่งระหว่างเก้ากับสองผมถามท่านผู้ชมก่อนจะมาตัวไหน ระหว่างเก้ากับสอง อืมชอบตัวไหนครับสองจะมาอีกไหมงวดที่แล้วสองมาแล้วนะสองเนี่ยมาถึงสอง สองงวดแล้วเห็นไหมนี่นะสองงวดสองมาสองงวดแล้วนะสองมาสองงวดแล้วนะหรือเก้าจะมาเก้านี่มาสามงวดนะครับเก้าถ้าเก้าเนี่ยมาสามงวด งวดวันที่ไหนงวดวันที่ อ่าหนึ่งมิถุนายน สิบหก พฤษภาคมแล้วก็ สองพฤษภาคมเห็นไหมเก้ามันมาสามงวดหนึ่ง สอง สาม ถ้ามันมาอีกเนี่ยคือมันเว้นแล้วมันเว้น สิบหกมิถุนายนเก้าไม่มาเก้าไม่เดินมันหยุดมันหยุดนะ มันหยุดสังเกตสองไหมสองมันมาสองงวดแล้วเฮ้ยมันจะมาอีกไหมสองงวดหรือจะมาเนี่ย บนคือเก่าอ่า ถามท่านผู้ชมช่วยช่วยพิมพ์มาหน่อย มันจะมาตัวไหนระหว่างเก้ากับสอง ระหว่างเก้ากับสอง ฟันธงมาให้เลยฟันธงมาให้เลยว่าเก้าหรือสองชอบตัวไหนฮะ อ่าเรารอนะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมรอผลเลย สองตัวนี้ระหว่าง เก้ากับสองครับ จะมาตัวไหน ทีนี้นะเอาคิดไว้เลย คิดว่ามาด้วยกันแน่ครับแอดเก้ากับสองอืมคิดเหมือนผมเหมือนกันนะถ้าเอาคิดกันดีๆเนี่ยสูตรนี้นะครับใครรู้นะครับใครใครคือใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วไปเห็นในที่อื่นๆเนี่ยคนเก่าเขาจะรู้ว่าผมคิดเอง อย่ามาด่ามาอย่ามาด่าผมโอเคนะเข้าใจตรงกันแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้จะเป็นช่องไหนอะไรเอาไปทำได้ไม่หวงไม่ว่าขอให้ท่านผู้ชมถูกนะอย่าให้คนถูกแล้วก็ให้คนที่เอาไปเนี่ยนะไม่ต้องให้เครดิตผมหรอกให้มีคนติดตามเยอะๆนะมันจะได้กระจายกันถูกหวย คิดว่าเจ้ามืออั้นแน่แหละ <laughs> ระหว่างเก้ากับสองครับ ถามท่านผู้ชมผมพยายามที่จะเขา เขาจริงๆหลายงวดค่ะ อ่าใช่ บนรางเนี่ยมีคนยืนยันให้อยู่ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วยังมีพยานให้อยู่นะครับอืมเดินคู่มาพร้อมเก้า อ่าเดินคู่มาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้พี่ถ้าถ้าคิดว่าเก้าหรือสองยังตัดสินใจไม่ได้เพราะเหลือหลายวันเพราะเหลืออยู่หลายวันเอาอย่างนี้นะครับเก้ากับสองยืนพื้นไม่รู้ว่าเก้าจะมาหรือสองมาทีนี้ถ้าเราจับคู่มันมีสูตรจับคู่ใช่ไหมมันมีสูตรจับคู่อยู่เอาเอาแผ่นนี้นะครับได้ผมเขียนอย่างนี้ ให้เข้าใจง่ายๆในปีในปีหก แปด เจ็ดสอง สามศูนย์ผมเขียนแบบตัวเดิมเดียวกับเข้าใจง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะอ่าเก้าสอง แล้วก็ไม่ใช่อ่าแปด ศูนย์เจ็ดอ่าค่ะแปดศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าสอง ให้เข้าใจง่ายๆตัวนี้ เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้นะครับ แปดแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดซึ่งไอตัวนี้มันมาทั้งคู่ มาศูนย์ก็มา สองก็มา ผมบอกว่าถ้ามาทั้งคู่เมื่อไหร่ดูพฤติกรรมของของงวดถัดไปมันจะใช้ หลักร้อยไอ้ช่วยขออภัยฮะบนมาตัวใดตัวหนึ่งด้วยทุกครั้ง มันจะเอาบนมาแทรกมาด้วยทุกครั้งใช่ไหมครับมันจะเอาบนแทรกมาทุกครั้ง เพราะฉะนั้นไอ้เก้า สอง เก้ากับสอง ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งถ้าเราได้อย่างนั้นนะเราจะเห็นว่าถ้าเก้า สองมาดูซิว่างวดต่อไปเนี่ย จะมีตัวไหนบ้างอ่าเดี๋ยวหน้าถัดไปผมเขียนให้เลยกันแล้วกันนะครับ เขียนมา เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับเก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด อันนี้นะ นี่นะเก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ถ้าจับอย่างนี้นะเก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ทีนี้สอง สองก็สอง สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด ครับ สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด นี่แค่นี้ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด จับพฤติกรรมของเขาผมเอาตัวนี้ที่ผมบอกที่ผมเขียนให้สองเจ็ดมันมายังไงสองเจ็ดบางคนว่าเอ๊ะสองเจ็ดมันมายังไงดูไม่ทันเออเดี๋ยวเอาใบเก่าเอาใบเก่าก่อนนี่ฮะ สองเจ็ดที่ที่ที่ได้มาตัวนี้นะที่จับคู่ให้แบบนี้ในกลุ่มนี้นะในกลุ่มนี้นะศูนย์นี่ไม่เข้าใช่ไหมสองเข้าศูนย์นี่ไม่มีสามเลยเพราะว่าจับคู่กับสามศูนย์ไม่ได้สามศูนย์ศูนย์สามไม่มีไม่มีเลขสามอันนี้มันมีเลขเจ็ดอยู่อันนี้ก็คือตัวนี้นะผมจับอย่างนี้ก็คือสอง สองอ่าสองแปดใช่ไหมสองแปดนี่นะเอาให้เห็นก่อน สองแปด สองศูนย์ สองเจ็ดใช่ไหมจับคู่นะจับคู่วินนะสองแปด สองศูนย์ สองเจ็ด อ่า แล้วก็ สองสองแต่ถ้าใครกลัวดักไว้นะแต่ถ้าใครมีงบเยอะดักไว้ถ้ามันมาอย่างนี้ให้ดักไว้ด้วยแล้วดักอย่างนี้ด้วยนะ ดักอย่างนี้ด้วย จำไว้ดีๆนะ ถ้าชอบอย่างนี้ศูนย์ด้วยศูนย์สองอย่างนี้ดักไว้เลยถ้าใครมีงบน้อยถ้าใครงบไม่น้อยไม่ไม่มีงบเท่าไหร่ก็ เอางี้ตามนี้ชอบตัวไหนให้จับคู่เอาข้างล่าง แต่อย่าลืมตัว ตัวนี้ด้วยทุกครั้งก็คือตัวเจ็ดนี่แหละศูนย์หกอย่างนี้อันนี้มันไม่มีหรอกนะมันไม่มีแต่เผื่อไว้นะสองหกอย่างเงี้ยเผื่อไว้ ทำไมผมต้องเผื่อเนี่ยเห็นไหมผมเขียนเหมือนกันสองหกเนี่ยไม่ถูกมันมาเข้าสองเจ็ดพอให้ไปกลับไง กลับก็ได้ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปดูพฤติกรรมของเขาเวลาผมทำทำอย่างนี้ นะมันจะเข้า เอาเป็นว่า ในตัวนี้นะครับเราได้ประมาณนี้เดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่ นะถ้าเราจับอย่างนี้ได้ เราไปพิจารณาเอานะครับงวดวันที่หนึ่ง หนึ่งกค หนึ่ง กค หกหก เราจับได้ตัวไหนบ้างอ่าจับได้ตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมจับให้แป๊บหนึ่งนะ อ่าขยับขยับตัวนี้ไป ถ้าเราจับเอาตามสูตรเมื่อสักครู่นี้นะครับตามสูตรเมื่อสักครู่นี้เอ้า อ่า ขออภัยฮะ อันนี้ผมเขียนผิดใช่ไหมเออเดี๋ยวผมเขียนผิดหรือเปล่า <laughs> ตาลาย เก้าสี่อ่าถูกแล้วเก้าสี่อ๋อถูกต้อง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 เก้าสี่นะเอาตามตัวนะตามตัวนะ เก้าสี่ เก้าสี่ นี่ได้เนี่ยอ่าเก้าหนึ่งใช่ไหมพี่เก้าหนึ่งเนาะผมไม่รู้นะว่าหวยออกอะไรผมเอาตามเอาตามที่สติเออเอาตามพฤติกรรมของเขาเก้าเจ็ดอ่าเก้าเจ็ดอ่าแล้วถ้าเราจะเอาถ้าเราจะเอาเก้าเจ็ดหรือเก้าศูนย์ได้นะเก้าศูนย์อย่างนี้เก้าแปดมาก็ได้ นี่นะแต่ผมเอาแค่นี้เอาแค่นี้นะครับเก้าหกได้ไหมเนี่ยเก้าหกทิ้งไว้หน่อยก็ดีนะครับเก้าหกตัวนี้ทิ้งไว้หน่อยก็ดีเพราะว่าหกตัวไหนครับนี่ฮะถ้ามันมาตรงกันอย่างนี้นี่ไหมนี่หกครับอันนี้หกเห็นไหม ผมบอกว่าอย่างนี้ เก้าหกหกเก้านะเอาไว้เอาไว้เอาไว้เผื่อไว้ตัวสำรองนะครับเก้าหก อ่าเก้าหกนะครับต่อไปเป็นเลขศูนย์เออเลขสองครับสองไม่รู้จะมาหรือเปล่าถ้าจับคู่เหมือนกันครับ สอง สองสี่ สองสี่แล้วก็ สองหนึ่ง ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ สองเจ็ดครับ สองเจ็ด ถ้าเราจับคู่มีอะไรอีกฮะ สองหนึ่งยักลงมาอย่างนี้นะเอานี้สองกับหนึ่ง อันนี้ได้แล้วมีหนึ่งแล้ว ขึ้นบนครับขึ้นบนตัวนี้ สองหก สองหกยังไม่มีเอาหน่อยสองหกอ่า เห็นไหมได้เหมือนกันเลยทีนี้ถ้าเราตัวกันกันในแถวนี้นะครับสองศูนย์ สองแปด สองศูนย์กับสองแปดเฮ้ยมันจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ อืมมันศูนย์มันจะมาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ แต่ถ้าใครชอบเฮ้ยกลัวมันมาเลขศูนย์เลขมันมาแบบเงี้ย มันกลัวมันมาแบบเงี้ยก็เอาได้อย่างเก้า เก้าแปด เก้าศูนย์อย่างงี้ก็เอาเดี๋ยวผมเอาเก้าแปด เก้าศูนย์อย่างงี้เห็นไหมเก้าเจ็ดอย่างมีแล้วนะครับ ส่วนสองนะสอง สองมีอะไรอ่ะ สองแปด สองศูนย์ จบ แค่นี้ เอาแค่นี้ครับ อืมแต่ผมว่าน่าจะเป็นเก้าศูนย์แปดแอดสวยๆเก้าศูนย์แปดเลยใช่ไหมเก้าศูนย์แปดเออ อ่ะถ้าเราจะดูพฤติกรรมของเขาเอาแบบนั้นก็ได้นะแบบนั้นก็ได้อ่า นี่ เก้าศูนย์แปด เก้า ศูนย์ เก้าศูนย์แปดใช่ไหมในกลุ่มนี้ใช่ไหม <laughs> อ่าได้ได้ได้ถ้าเลขสามตัวถ้าเราจะเล่นเลขสามตัวแบบถ้าเล่นสามตัวจริงๆสมมุตินะเล่นสามตัวเนาะเอาสามตัว ถ้าสามตัวชอบไหนอ่าพฤติกรรมของเขาลอง สี่ เจ็ดหนึ่งอ่าสี่เจ็ดหนึ่งสวยไหมพี่ผมถามก่อน <laughs> สี่เจ็ดหนึ่งเอาตัวเดิมของเขา อ่าสี่เจ็ดหนึ่งเอาตัวเดิมของเขา แล้วก็ตัวไหนอ่ะสี่เจ็ดหนึ่ง อ่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นี่ สามตัวของผมนะ <laughs> สามสามตัวผมเอาตัวนี้ครับเอาตัวข้างล่างเอาตัวข้างล่างมา เอ่อแอดครับสองสี่ครับเอาสองสี่ใช่ไหมไหนสองสี่ สองสี่ สองสี่อ่ะสองสี่อ่าสองสี่ใช่ไหมพี่บอกสองสี่น่าจะมาใช่ไหมหรือยังไงพี่สะพานแอดครับสองสี่นี่ <laughs> เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์จากจาก ไอ้ YouTube ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นอ๋อ YouTube มัน ด่าไป แอดครับสองสี่ครับมาสองสี่ใช่ไหมถ้าชอบพี่สมสมพานนะขออภัยพี่สะพาน <laughs> อ่านผิด เอาละ ดาวรูดซีก็แปดอ่ะพี่แดงมาแล้วขอบคุณมากครับผมอ่ะ โอเคนะ โอเคไหมครับตามนี้ เอาตามนี้ตามนี้ตามนี้ไปก่อนตามนี้ไปก่อนเอาตามนี้ไปก่อนนะครับตามนี้ไปก่อน อ่านออกไหมครับอ่านออกไหมขออภัยด้วย